พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ อยากไปซื้อแล้วครับ
อั่งเปาเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับเฮงเฮงรวยรวยๆกันครับ เออพวกเรา iamautotv ครับ วันนี้นะครับออโต้นะครับ อยู่หน้าเซเว่นอีเลเว่นนะครับ แม่ครับวันนี้ เราจะมาซื้อของอะไรที่เซเว่นครับ
โอเคค่ะ วันนี้นะครับ คุณแม่กับคุณพ่อนะครับ มี challenge ให้ออโต้อ่าช่วงนี้เรามีเทศกาลสองเทศกาลใช่ไหมวัน
เป็นวันตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์
และวัน ใช่แล้วค่ะ
Okay.
วันนี้คุณแม่กับคุณพ่อก็จะให้อั่งเปาออโต้ไปซื้อของวันวาเลนไทน์
กี่บาทครับ
ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
กี่บาทครับ
รับคำท้าก่อนเปล่า
รับครับ
โอเค ได้ให้กี่บาทดี เอาอั่งเปากี่บาทดี
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทเหรอโอเคได้ครับนะ หาเลือกซื้อโจทย์ก็คือหาเลือกซื้อของที่เป็นวัน
มาเล่น
วาเลนไทน์นะครับ โอเคดูว่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าออโต้จะซื้ออะไรได้บ้าง
โอเคครับ
โอเคนะครับ ให้ออโต้เลือกซื้อคนเดียวเลยนะ
โอเคครับ
นะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ อยากไปซื้อแล้วครับ ไปกันเลย
อ่ะนะ
ขอบคุณครับ
อั่งเปา เอาไปเลย
โอเคไป
ไปเลย
ไปเลยเย่ไปละ
ก่อนอื่นต้องใส่แมสก่อนครับ เข้าเซเว่นต้องใส่แมสก่อนนะคะ
อ่า
เอาตังค์ใส่กระเป๋าก่อนใส่กระเป๋า
ตามใส่กระเป๋าก่อนใส่กระเป๋าเอาใส่แมสใส่แมส
เออ ใส่แมส ก่อน
New Normal ใส่แมสตามใส่กระเป๋า กระเป๋าเสื้อได้ไหม
อ่าได้ไหมได้ไหม
ว้าวเฮงเฮงเฮงเฮ
เพลงเพลงโอเค
ง อ้าว
ครับ
ไปกันเลยครับ
ไป
ได้
นี่ครับ
ดูราคาด้วยนะกี่บาทนะ มีเงินอยู่กี่บาทครับ
เป็นไง
มีเงินอยู่ร้อยหนึ่ง
โอ้สิบบาท
อ้าว
สิบบาทอืม
นี่เท่าไหร่ นี่ก็น่าจะสิบบาทเหมือนกันไหมครับ
เออ
อ่า เอาไหม
เอาครับ
เอาก็หยิบครับ
นี่ อันนี้เหมือนอ่ะ
อ่า
เออเป็นยี่สิบบาท แล้ว
ก็ยังไม่เห็นนะ
คืออย่าง
อ๋อ
วันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คือช็อกโกแลตคิตแคทครับ ช็อกโกแลตสี่ชิ้น
ไม่เอา ช็อกโกแลตไม่เอา
อันนี้ก็ช็อกโกแลตป๊อกกี้ต้องไม่เคยกินแต่เป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน
อันนี้ชอบเป็นหัวใจ
อ๋อ กันในลูกอมอย่างเดียวเพราะโทษกินช็อกโกแลตไม่เป็น
ใช่
อืมแล้วอ่าได้อะไรมาได้อะไรมา นม
สิบสองบาทเลยเหรอ
สิบสองบาท อ่าได้อยู่ได้อยู่
เป็นนะ เป็นนะ
ได้อยู่นะ
ยี่สิบห้าบวก
ยี่หกบวกสิบสองเป็นเท่าไหร่สามแปดยังได้อยู่ อะพ่อช่วยบวก
ไปได้
อะ
ได้อยู่
อืมอืม
อืม
ต้นนี้สีชมพูนะ
อ่าอ่าเน้นสีชมพูมีอะไรอีกวะล่ะที่เป็นสีชมพูอะลูก
นี่ไง
ว้าวนี่ก็ไหนนี่เจ็ดบาท
เอ็ดบาท
เมจิไลท์สีชมพู อะ อ่าโอเคสามสิบแปดบวกเจ็ดเท่าไหร่ครับ
สามสิบแปด แปดสามเก้าสี่สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่ห้าบาท
โอเคโอเค ยังทันอยู่ยังได้อยู่ ว้าวว้าวแม่ดูมีนี่ด้วยอะเพิ่งเห็นโอ้โตไม่ไม่ไม่ซื้อแล้วมั้งโตไม่ได้กิน โอ้ของกินแบบนี้ก็มีวาเลนไทน์ด้วย อืมอืมเอาไงต่อครับลูกรีบๆแล้วปะ
ไปนู่นแล้ว
อืมอืม
โต้รับคำท้าโต้ต้องทำให้ให้ได้
อะขาดอีกห้าสิบบาทอะ
เอออันนี้ดีกว่าเซเว่นไม่ชอบย้ายของ ไม่รู้ไม่มี
ห้ามโทร
มีป่ะน้ำสีชมพูมีป่ะ
นี่ไงเออกรอบสีชมพู
ก็สีชมพู
โอ้ย โค้กเป๊ปซี่แม็กสีชมพู เหรอ
เก้าบาท ให้คุณพ่อกินนี่แหละ
สิบเก้าบาท อ่าได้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 อะโอเค โอเค
ให้คุณพ่อกินนี่แหละ
เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ
สี่สิบห้าป่ะ
สี่สิบห้าถ้าสี่สิบห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
อันนี้ก็เป็นอะไรได้อะไรมาชูก่อนชูก่อน
ห้าสิบ
โอเค
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
สิบเก้าบาท
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกสิบสี่บาทครับ
โอเคเป๊ปซี่แม็ก สีชมพู ได้อยู่ได้อยู่ โอเค
เป็นแบ็คคิงให้พ่อกิน
โอเคให้แป๊บพิงว่าโอเคขอบคุณครับ
เป็นแบ็คพิงแบ็คพิง พิงโอเค
อ่าอ่าโอเค น่าจะขอย่าง
ไม่
ขอย่างไปไป
กินอะ
อยากได้อะไรนะ
เดี๋ยวกินไอติม
อยากกินไอติม
อ่าอ่าอ่าสุดท้ายก็ต้องไอติมอะ
ไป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 
ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วนะ
แต่ต้องเป็น
อ่าเร็ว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 
อืม นู่นกี่บาท
เอาอะไรเอา
อันไหนครับ
น่ะ
Paddle Pop
อืมตรงนู้นไม่ใช่อันเนี้
นี่เหรอ นี่เหรอ
อ่าเดี๋ยวพ่อหยิบให้ป่ะ
ยตรงนู้นน่ะ นี่นะกี่บาท
อ่า
ให้คุณพ่อดูก่อน
อ่า ขึ้นมาขึ้นมา Paddle Pop อันนี้
นี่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 
ไหน Paddle Pop อันนี้เปล่า
ดี ป๊อปแทนป๊อป
นี่
สิบบาท
สิบบาท เออเจ็ดสิบแปดสิบ
แปดสิบแล้ว
แปดสิบบาท
โอเค จบยังจบยัง
ยังไม่จบเลยเอ้ยยี่สิบบาท จะครบ
อืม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 
สุดท้าย ยังไงก็ต้องอยากอดกินมานานแล้ว
อืม
อันนี้ไม่นานนะ
อ่ะ
มันเป็นสีชมพูอ่ะ
อ่าอ่าได้ได้อันนี้
มีหัวใจด้วยนี่ครับ
อ่านี่อันนี้
นี่ครับ
สิบสิบบาท
เออสิบบาทอ่ะครบแล้วนะเก้าสิบเก้าสิบ
อืมเนี่ยก็เป็นเก้าสิบ อ่า เกินแพ้นะ เกินฟาวเลย
อ่ะอันนี้ไหมคะสีชมพู
อืม ไหนโชว์พ่อก่อนที่โชว์พ่อก่อนถือก่อน
สิบบาท เนี่ย
ทริซี่สิบบาท โอเค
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 ครบ
พอยังอ่ะไปจ่ายตังค์ดูสิอ่านะห
ครบัไป
นมาคุยก่อน
อ่ะคุยกัน นี่อ่ะ
โอเค นี่ของทั้งหมดที่น้องออโต้ซื้อนะครับ ไม่รู้กี่ชิ้นนะ แต่ถ้านี้ห้ามเกินหนึ่งร้อยบาท ถ้าเกินหนึ่งร้อยบาทฟาว
ถือว่าไม่ ถือว่าไม่สำเร็จ
ถือว่าไม่ผ่านนะ
เออ
แล้วของทุกอันก็พิสูจน์แล้วว่ามีสีชมพูมีรูปหัวใจก็ถือว่าโอเค
โอเค
อ่ะคุณพ่อตรวจแล้วอ่ะไป
เก้าอัน อันนี้รู้ไหมอันนี้ต้องไม่ได้กินคุณพ่อ
โอเค โอเค ไปไป
รู้ว่าคุณพ่อชอบกินโค้กใช่ไหมก็เลย
อ่ะไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์
อ่า ไปครับไปครับ อืมอ่าดูราคาดูราคาปิ๊บด้วยตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
มาเข้ามาเองอ่ะ
นี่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 ดูนี่
สองชิ้น สองชิ้นปึ๊บ
อันนี้ยี่สิบสองบาทสะสมแต้มนะคะ
สี่สิบห้าแล้วโต้ห้าสิบห้าหกสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ด
แต่ว่าธนาคารกันไปแน่เลย
แปดสิบสี่ครบยัง หมดไหมอ่าหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
เก้าสิบสี่บาทห้าสิบตังค์อ่าอ่ากดกดเอา member ด้วย ว้าว ใช้เงินเป็นจริงเรา
นี่อันเนี้ยตัวเรียนแบบตอนปุ๊บเนี่ยมันเข้ามา
นี่
คุณแม่ก็มีอะไร
แม่ซื้อให้พ่อ
อ๋อเหรอ
อะไรอ่ะไม่แน่อยากกินนะ
ไหนไหนไปกินในรถไปกินในรถมันคืออะไรมันคืออะไร
ซาลาเปา
เอาโต๊ะรับตังค์ทอนได้เสียตังค์ทอนโอ้ยซาลาเปาเว้ยโอ้น่ารักดีนะ
ไหนขอดูหน่อย
เขียนว่า
อ่าแล้วเราจะถือไปยังไงโน่เอาโต๊ะถือของตัวเองไป
นี่นี่เอาใส่ถุง
ของตัวเองไป ขอบคุณพี่ก่อน ขอบคุณครับ
ค่ะอันเนี้ย
โอเค เราขึ้นมาอยู่ในรถละ แล้วเดี๋ยวเรามาดูของกันว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่ะโอเค สีชมพูผ่านชิ้นที่สอง นี่นม สีชมพู
เพื่อความความรัก
โอเค ไป ชิ้นที่สาม
ลูกอม หัวใจ
Heartbeat หัวใจ โอเค
บ๊ายบาย
ไอศกรีม
กินแล้วเนี่ย
โอเคนะครับวางอ่ะ
บาย อันนี้อยากกินมากเลย อยากดู
อันนี้ก็เป็นลูกอมเหมือนกัน เน้นลูกอม
อันนี้นูล่าครับเกียร์ของนี้
โอเค
อ่าเกียร์
โอเคครับ
อันนี้ อันนี้คือเทศกาลปกตินี่คือเทศกาลวาเลนไทน์
โอเค
เมื่อของอันนี้กันแหละ อันนี้
อ่าชิ้นต่อไปเยลลี่
อยู่วามิกามิเบ
gummy bear สีชมพ
ยูแวมิแกมิแกตาลุมสีชมพูยังไงดูข้างหลัง
ู โอเคครับ
สีชมพูสี
ชิ้นต่อไป
มาร์ชเมลโล่รูปหัวใจใจใจ
มัดเมลโล่ โอเค
แล้วก็ทำมัน heart ด้วย
mini heart ด้วยโอเคครับ อ่ะ ชิ้นต่อไป
หมด เอ้ยนี่ต่อไปโค้กแป๊บซี่ของคุณพ่อ
โอ้ขอบคุณมากครับครับที่คุณพ่อ
นี่เป๊ปซี่ของคุณพ่อ
กิน
มีแบ็คพิงค์ด้วย
แบ็คพิงด้วยแบ็คพิงแบ็คพิง
อ่ะโอเค สีชมพ
เจนูนี่ป่ะเขาชื่อเจนนี่อ่ะเจนนี่
เจนนี่อ่ะ
อ่ะแล้วอะไร
ไป
ชิ้นต่อไป
ยากูคูคูคู
บีทาเก้น
อบิเตเกนเมจิ
สี เมจิ อ่ะ
อเมจิ
สีชมพู
เมจิไล
อืมอืม
โอเคครับ หมดยัง
หมดแล้วครับไปหนึ่งนะ
โอเค
โอเค
เอาหมดแล้วหมดแล้วเก็บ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 
ทั้งหมดที่ออโต้ใช้เงินวันนี้ไป เท่าไหร่
เก้าสี่บาท
94 บาท 50 สตางค์
ยา
ถือว่า
พัน
ครั
เย้
บ
โอเคนะครับ ถือว่าภารกิจให้อั่งเปาซื้อของวาเลนไทน์ที่เซเว่นวันนี้ผ่า
ยา
น โอเค นั้นวันนี้เราก็ต้องขอบ๊ายบาย จบคลิปกันไปก่อนนะครับ
ได้ครับ
อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์ กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe ให้น้องออโต้ด้วยนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
เย้ สวัสดีวันตรุษจีน แล้วก็
วาเลนไทน์ด้วยค่ะ
Happy Valentine
Happy Valentine
ขอให้มีความสุขทั้งวันตรุษจีนและวันวาเลนไทน์นะครับ
ค่ะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และแล้วก็ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ.